แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วรีบหาเร็ว แย่แล้วแย่แล้ว แตกแล้ว กราบสวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับหมอนัทอีกแล้วนะครับไม่ได้ฟันธงแต่พี่จะฟันเธอเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเกมผีอย่ามาทะลึ่งทะเลนไม่เอากลับมาสู่เกม Prognostic นะครับนี่คือคลิปที่4แล้วนะก็ถ้าใครได้ติดตามโปรเจกต์นี้มาก็จะเห็นถึงความเข้มข้นของเนื้อหาเห็นถึงความดุดันของ gameplay ที่เริ่มจะมีความกดดันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับมาถึงจุดนี้เรามาทบทวนก่อนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้สืบจนรู้ว่าย่าของเรานะครับปฏิสัมพันธ์กับตำรวจคือเคยช่วยตำรวจเนี่ยสืบคดีโดยการทำแบบนี้ทำแบบที่เราทำอยู่เลยคือสื่อกับวิญญาณหาตัวคนร้ายนู่นนี่นั่นจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งคุณย่าของเราก็เลิกติดต่อกับทางตำรวจไปนะครับด้วยเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นนั่นเองนะฮะทีนี้มันก็นำมาซึ่งวันนี้ครับวันนี้คือเราจะต้องช่วยเหลือพี่ชายเราเพื่อสืบหาคดีหนึ่งโดยเนื้อหาใจความสำคัญของตอนนี้มีชื่อว่า Street Justice นะครับความยุติธรรมบนท้องถนนเรื่องราวคืออะไรนี่เห็นผมถือปากกานี่ไม่ใช่อะไรนะผมจริงจังกับการทำหน้าที่นี้แล้วนะก่อนหน้านี้3คลิปเล่นมาแบบว่าก้มหน้าเล่นไปพยายามแบบจำใช้ความจำไม่ได้แล้วครับอุปกรณ์เราเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแผนที่ที่ต้องจดวันเดือนปีเกิดที่มันเกิดเหตุฆาตกรรมใช่ไหมมีเรื่องราวของการเดินหาเบาะแสของฆาตกรว่าหน้าตาเป็นยังไงอายุเท่าไหร่ผมสีอะไรมีวงล้ออีกวงล้อระบุเวลาอีกแล้วก็ล่าสุดเจอไพ่ยิปซีคือข้อมูลมันเยอะเพราะฉะนั้นกระดาษปากกาต้องมาในวันนี้นะครับ มา Street Justice นะครับดูจากด้านซ้ายก่อนเลยนะครับแผงด้านซ้ายเราจะเห็นว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 คน 7 คนนี้เสียชีวิตไป 2 คนก็คือเอมิเลียวอลเกอร์กับลูคัสวอลเกอร์คาดว่าน่าจะเป็นพี่น้องกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราอ่านเนื้อความตรงนี้ก่อนเลยคราวนี้ฉันส่งตัวอย่างของอาชญากรรมที่ยังไม่มีใครอยากจะแก้ไขมันไม่มีใครอยากแก้ไขคดีนี้นะทำไมวะมีคู่รักคู่หนึ่งก็ไปปล้นนะครับคู่รักคู่นี้ไปปล้น เพื่อนบ้านในละแวกบ้านนั่นเองนะครับพวกเขาเนี่ยติดอาวุธแล้วก็ปิดปากพยานทั้งหมดข่มขู่ไม่ให้พยานที่รู้เห็นเนี่ยกล้าพูดเรื่องนี้ออกมาแล้วคนในท้องที่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ด้วยเพราะว่าพ่อของโจรที่ปล้นเนี่ยพ่อของผู้หญิงที่ปล้นเนี่ยเป็นคนมีอิทธิพล เราลำดับความอย่างนี้นะ1มีผัวเมียคู่หนึ่งเป็นโจรนะครับโจรติดอาวุธไปปล้นแต่ว่าไม่มีใครกล้าทำอะไรเขาเพราะว่าพ่อมีอิทธิพลโอเคป่ะเหตุการณ์แรกคืออย่างนี้แต่ นะครับทุกอย่างมันจบลงได้อย่างเลวร้ายมากๆเพราะว่าคู่รักที่เป็นโจรคู่นี้เสียชีวิตนะครับถูกฆ่าคนแรกก็คือผู้หญิงเนี่ยเอมิเลียวอลเกอร์เสียชีวิตในช่วงปลายปี 1903 ใกล้ๆบ้านหมายเลข 7 ที่โกเวอร์สตรีทส่วนลูคัสนะครับคนที่เป็นสามีเสียชีวิตในกันยายน 1904 ก็คือปีหนึ่งถัดมาที่ร้านค้าในท้องถิ่นบริเวณหมายเลข 4 ถนนโกเวอร์สตรีทผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าพวกเขาทั้งสองคนถูกยิงด้วยปืนกระบอกเดียวกันนะครับ same revolver ซึ่งคนที่อยู่ในท้องที่หรือว่าทุกคนที่ อยู่ตรงนั้นก็คือปฏิเสธที่จะให้การอะไรทั้งนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้สองคนนี้มันเคยปล้นคนอื่นมาก่อนพวกมันสมควรจะได้รับกรรมแล้วนี่คือความเห็นของคนท้องที่แต่ถ้าหากว่าพวกเราที่เป็นตำรวจไม่จับคนที่ลงมือมาให้ได้เนี่ยก็อาจจะมีพรรคพวกของกลุ่มโจรที่ก่อเหตุฆาตกรรมเขาเรียกว่าเข้ามาในพื้นที่นี้อีกนะครับก็คือก่อเหตุแล้วมันแบบไม่โดนจับใช่ป่ะก็แปลว่าที่นี่แม่งแบบหละหลวมก็จะมีโจรมีเหตุอาชญากรรมเกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเราต้องหาให้เจอว่าใครคือฆาตกรนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างซับซ้อนเลยทีเดียวอย่างที่บอกโจร2คนเป็นลูกคนมีอิทธิพลไปปล้นเขาไม่มีใครทำอะไรได้ปรากฏในปีถัดมาเสียชีวิตโดนคนอื่นฆ่าแทน แต่อย่างที่บอกนะเมืองนี้ดึงดูดสิ่งชั่วร้ายเหตุการณ์ตัวเลขของอาชญากรรมเกิดขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกปีฆาตกรหรืออาชญากรต่างๆที่เคยหนีไปจากเมืองนี้อยู่ดีก็มาปรากฏตัวที่เมืองนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นคือสิ่งที่เรารู้จากคลิปที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงทีนี้เรามาดูสิ่งที่เขาต้องการจากเราบ้าง 1. แฟ้มประวัติของฆาตกรหาให้เจอนะว่าเป็นใคร 2. หาให้เจอว่าเขาอยู่ที่ไหนกับเหตุการณ์แรกที่ฆ่าเอมิเลียวอลเกอร์ต่อมาหาให้เจอว่าเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งที่ 2 ที่ฆ่าลูคัสวอลเกอร์ฆาตกรอยู่ที่ไหนใช้คำว่า he นะ he แปลว่าเป็นผู้ชายนะใช่ไหมเนี่ย where he was เนี่ยสุดท้ายนะครับให้ส่งผลการอ่านไพ่ของเหยื่อทั้งสองคนมาไพ่จะบอกได้ว่าความสัมพันธ์ ของฆาตกรกับตัว เหยื่อเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับเรามาดูเอมิเลียวอลเกอร์ก่อนแฟ้มประวัติของเธอบอกว่าเธอตายในปี 1903 ปากกา 1903 นะครับ เอมิเลียผมจำเป็นต้องจดจริงๆทุกคนวันเกิดเราก็ต้องใช้ถ้าจำไม่ผิดต้องใช้วันเกิดเพราะว่าต้องไปดูราศีเพื่อจะบอกเวลาตายได้ถูกต้องวันเกิด 13 August 1887 อันนี้ใช้กับวงแหวน เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานเป็นคนที่หนักแน่นนะครับโบลคือเหมือนแบบเหมือนขวานผ่าซากอะไรประมาณนี้เป็นคนแบบตรงๆแข็งๆแล้วเธอเป็นคนที่เลือกร้านค้าหรือว่าธุรกิจอะไรก็ตามที่เธอต้องการจะปล้นเป็นคนวางแผนนั่นแหละเป็นคนแบบชี้เป้าก่อนว่าเนี่ยจะปล้นวันนี้จะปล้นร้านนี้กับผัวกูกูจะปล้นร้านนี้กูจะปล้นที่นี่อะไรอย่างนี้ซึ่งเธอเรียกตัวเองว่าราชินีแห่งเมืองเป็น Queen of the Town นะครับแล้วก็ทำตัวแบบนั้นด้วยวางตัวเป็นแบบ ไม่มีใครให้ไม่มีกล้ายุ่งเพราะว่าลูกคนที่มีอิทธิพลเป็นราชินีของเมืองนี้เธอตายก่อนเลยนะครับ โดนยิง3นัดที่หน้าอก ซึ่งเป็นปืนของเธอเองอยู่ในมือของเธอเองด้วย ลองคิดดูดิว่าจะมีคนเกลียดเธอมากแค่ไหนถึงต้องโดนฆ่าแบบนี้นะครับ ร่างของเธอถูกนอนกองอยู่บนพื้นถนนหลายวันเลยนะ for several days นะครับ จนกระทั่งมีคนมาเจอนะครับ <laughs> ซึ่ง หลังจากเสียชีวิตอะในช่วงที่เสียชีวิตก็คือไม่มีเพื่อนบ้านหรือพยานคนไหนติดต่อตำรวจเข้ามาเลยปล่อยให้แม่งนอนตายอยู่งั้นเลย ก็แปลว่าคนเกลียดเยอะจริงๆนะครับ ส่วนคดีที่2ลูคัสวอลเกอร์นะครับสามีของเอมิเลีย ประวัติบอกว่าเคยเป็นตัวปัญหาแต่ด้วยคำแนะนำของภรรยาเขาก็เริ่มเป็นโจรที่ฉลาดมากขึ้น ไม่เคยมีคำกล่าวหาใดขึ้นไปถึงชั้นศาลได้ เพราะว่าขาดหลักฐานในการจับกุมสองคนนี้นะครับ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากพ่อของเมียด้วยนะครับ พอเราบอกว่าเราไม่สามารถหาฆาตกรเจอได้ เขาก็ยิ่งโกรธเกรี้ยวใหญ่เลยคำว่าหาฆาตกรเจอคือฆาตกรที่ฆ่าเมียเขานะครับ พอเราบอกว่าเราไม่สามารถจะหาฆาตกรได้ อีคนนี้ที่เป็นสามีโกรธจนกระทั่งเย็นวันหนึ่งนะครับ มีคนที่อยู่ในบาร์ได้ยินเขาพูดว่าสักวันหนึ่งพวกมึงจะต้องเสียใจ แล้วเขาก็ถือปืนไปด้วยในวันนั้นนะ แล้ววันถัดมาก็เจอร่างเขาเสียชีวิต คือเข้าใจสถานการณ์ได้นะครับ หลังจากเมียตายก็คือจับฆาตกรไม่ได้ก็ยิ่งแบบยิ่งโกรธแค้นเพราะไม่รู้ว่าใครฆ่าไง จนวันหนึ่งแบบไปโพล่งในบาร์ว่าพวกมึงต้องเสียใจที่มึงทำแบบนี้ แล้วมันก็แบบพกปืนอะเหน็บไปด้วย สรุปวันต่อมาตายนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าตายยังไง แต่ก็บอกว่าตายด้วยปืนนั่นแหละ ก็น่าจะเป็นปืนกระบอกเนี้ยกระบอกของเอมิเลียวอลเกอร์ เพราะว่าบอกว่าเป็นกระบอกเดียวกันถูกปะถัดมาครับมาดูผู้ต้องสงสัยกันบ้าง ฮาร์เปอร์มาร์ชนะครับฮาร์เปอร์มาร์ชนี่คือเด็กเสิร์ฟในบาร์ร้านนั้น ซึ่งนี่เป็นเพื่อนไม่กี่คนของเอมิเลียวอลเกอร์ผู้ตาย เคยทะเลาะกันด้วย เพราะว่าเอมิเลียอิจฉาแฟนของฮาร์เปอร์มาร์ชคนนี้นะครับเป็นหนึ่งในเพื่อนไม่กี่คนของเอมิเลียแล้วกันนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกคอกันมากเอวี่เมย์นะครับ ผู้หญิงคนนี้นี่คือเจ้าของร้านตัดผม ซึ่งเธออ้างว่าเธอถูกปล้นโดยลูคัสวอลเกอร์ปีที่แล้วลูคัสวอลเกอร์คืออีนี่นะอีผัวคนชั่วนี่ที่ตายไปแล้ว คือหลังจากทะเลาะกับภรรยาปุ๊บผัวแม่งมาปล้นให้เลยนะครับ ซึ่งคดีนี้ก็ไม่มีพยานเหมือนกัน ตำรวจเลยทำอะไรไม่ได้ นี่เหมือนเป็นแบบคนที่เคยมีเรื่องด้วยกันมาหมดเลยนะเนี่ย ต่อมาโทมัสฮันต์นะครับ โทมัสฮันต์ก็เป็นคนที่ทำงานพาร์ทไทม์ในร้านตกปลาครับ Fishing Shop ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ลูคัสวอลเกอร์ไปทำลายสถานที่แห่งนั้น เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ที่เคยโดนลูคัสวอลเกอร์ปล้นเหมือนกัน เป็นเหยื่อเหมือนกันอะต่อมาแมทธิวไพรส์นะครับ คนนี้เป็นคุณครูของโรงเรียนประถม เราไม่รู้ว่าพวกเขามีความขัดแย้งอะไรกัน แต่เราได้รับการให้ปากคำจากคุณไพรส์คนนี้ว่า 1 เดือนก่อนที่ลูคัสวอลเกอร์จะตายลูคัสบุกเข้ามาในบ้านของเขาแล้วซ้อมเขาด้วยนะครับ บุกเข้ามาปล้นอีนี่ด้วย คนสุดท้ายคือเจอรี่แฮนค็อกเป็นภารโรงครับ เป็นพนักงานทำความสะอาดของร้านค้าแห่งหนึ่ง มีคนเห็นผู้ชายคนนี้มีเรื่องกับลูคัสแล้วก็เอมิเลียวอลเกอร์แต่เรายังไม่รู้ว่าเขามีเรื่องกันเพราะอะไรนะครับ คดีนี้คือผู้ต้องสงสัยทั้ง 5 คนแม่งมี ประเด็นกับผู้ตายทั้งหมดนะครับ หนักหนาสาหัสแค่ไหนก็คนแรกแค่มีเรื่องหึงหวงกับผู้ชายนิดหน่อย คนนี้อีวี่นี่โดนปล้นนะครับ โดนปล้น โทมัสก็โดนปล้นเหมือนกัน แมทธิวไพรส์ไม่รู้เหตุที่ชัดเจน แต่เขาอ้างว่าเขาโดนทำร้ายโดยลูคัสวอลเกอร์ คนสุดท้ายก็มีคนเห็นว่าอีเนี่ยทะเลาะกับคนตาย2คน แต่มีปากมีเสียงกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ คนที่น่าสงสัยตอนนี้2คนนี้นะครับ ที่รู้สึกว่า เนื้อเรื่องมันยังไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องมาตรวจสอบกันเราจะฆาตกรได้เราต้อง 1. ไปเช็คเวลาตายก่อน สถานที่ตายเรารู้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาบอกอยู่แล้วว่าเอมิเลียตายที่ถนนหมายเลข7 Glover Street ส่วนลูคัสตายที่หมายเลข4 Glover Street ผมต้องเอาเวลาตายของทั้งสองคน ไปทาบดูว่าใครคือฆาตกรนะครับ 1. หาเวลาตายโดยใช้วงล้อ 2. ตี scope ให้แคบลงโดยการใช้ ตะเกียบสื่อวิญญาณ หาลักษณะรูปพรรณสันฐานของฆาตกร แล้ว 3 ค่อยไปใช้ไพ่ทาโร่ในการอ่านความสัมพันธ์ มา โอ้โห กว่าจะเข้าสู่การสืบค้นได้คือต้องให้ทุกคนรู้ background แน่นๆเลยครับ ผมก็จะเสียเวลาแปลตรงนี้นิดนึง เราดูนี่ก่อน คนแรก เอมิเลีย 13 สิงหา 13 สิงหาเป็นคนราศีลีโอนะครับ ราศีสิงห์ ธาตุไฟ ธาตุไฟ อักษรตัวแรกก็คือตัว A ตัว A เลข 1 ธาตุไฟ นามสกุล วอลเกอร์ วอลเกอร์ ไม่ใช่ตัวซ้ำ คือตัว R ครับ เลข 2 ลูคัส ลูคัสเกิดวันที่ 5 ตุลาคม 5 ตุลาคม เป็นคนราศีตุล ไลบรา ธาตุลมนะครับ ธาตุลมสีฟ้า ให้ใช้ตัวอักษรที่ 3 ของชื่อ ตัว C เลข 3 แล้วก็ธาตุลม เสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ยังไม่มีอะไรใช่ไหม อย่าทำอย่างนี้ดิวะ เขาบอกว่าถ้านามสกุลมีมากกว่า 5 ตัวอักษรของนามสกุลให้ใช้ตัวที่ 3 เอ้ย ให้ใช้ตัวที่ 5 แต่ถ้าไม่ก็คือใช้ตัวสุดท้าย วอลเกอร์ ตัว R R คือเลข 2 โอเค ผมพร้อมแล้วครับ เริ่ม ไป จุดเทียนทำพิธีแล้วครับ คนแรกคือ เอมิเลียวอลเกอร์ ลีโอ ราศีสิงห์ แล้วก็ สีแดงอยู่เลข 1 สีฟ้าอยู่เลข 2 เวลาตายคือ 13 28 1 190 1903 ถูกต้องครับ ต่อไปลูคัส ลูคัส ราศีตุลตาช่าง แดง 3 ฟ้า 2 เวลาตายคือ เชี่ย เวลาตายเหี้ยแล้วเนี่ย ใครมาหายใจข้างๆวะ เวลาตายคือ3 12 9เดือน9ปี1904เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ใช่วะ ก็3ไง วันที่12เดือน9ไง1904ไง5ตุลาไง ไม่ใช่เหรอ5ตุลา ไอ้เหี้ยหมาหอนแล้ว เวลาของลูคัสไม่ใช่ว่ะ ทำไมไม่ถูกวะผมมั่นใจว่าผมใส่ถูกนะ2เดือน งอกแล้วงอกแล้วงอกแล้ว เหี้ยแล้ว กระจกร่วงครับ12เดือน9ปี1904ทำไมถึงผิด เวลาก็คือ3 3คือ3โมงเช้าไง แล้วมันผิดตรงไหนวะ9เหรอ ก็ไม่ใช่อ่ะ ถ้าหาเวลาไม่เจอเราจะตอบไม่ได้นะครับ เอาใหม่ อ๋อวอลเกอร์6ตัวนามสกุล6ตัวไอ้เหี้ยดูผิดเองขอโทษ6ตัวถ้าหากว่ามีตัวอักษรมากกว่า6ตัวมากกว่า5ตัวให้ใช้ตัวที่5 W A L K ตัว E ตัว E คือเลข5เวลาตายที่ถูกต้องคือ20วันที่6เดือน9เออ อย่างนี้โอ้ยเฮีย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคโอเคโอเค ผม เสียงอะไร โอ้ยเทียนดับ โอเคเราได้เวลาตายของทั้งสองคนมาแล้วนะครับ โอ้ยขนลุก ทีนี้เวลาตายเนี่ยก็ยังไปตอบไม่ได้แต่มันจะไว้หาตัวฆาตกรได้ก่อนถึงจะรู้ว่าฆาตกรอยู่ที่ไหนในเวลาเหล่านี้นะครับ งั้นเราต้องไปที่จุดต่อไปนะครับหาความสัมพันธ์ ของ เหยื่อกับฆาตกรให้ได้ครับผมต้องขึ้นไป ชั้น2เพื่ออ่านไพ่ทาโร่วิธีการใช้ไพ่ทาโร่นั้นต้องสับไพ่ จุดธูปก่อน วางรูปคนตาย แล้วก็ สับไพ่จนเรืองแสง จนกว่าจะเจอ Justice นะครับ เจอ Justice แล้ว ใบต่อไปคือความสัมพันธ์ครับ Judgment หมายเลข 20 หมายเลข 20 ฆาตกรต้องการความยุติธรรมครับ Murderer Seek Justice สับอีกรอบครับ Justice อีกแล้ว จะเหมือนเดิมเหรอ Judgment เบอร์ 20 เหมือนเดิมว่ะ งั้นต้องเปลี่ยนคนละ ลูคัส สับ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  เฮียอะไรวะ เดทไอเฮียเก็บเลย เก็บเลยไม่เอาเดท เฮ้ย เฮ้ย ไม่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  ไม่ ทำไมสับเจอเดท The Magician ยังไม่ใช่นะครับ ต้องหา Judgment ก่อน Hermit ยังอีก Temperance Justice แล้วครับ ใบนี้คือความหมายครับ Emperor เบอร์ 4 เบอร์ 4 ฆาตกรคือผู้ชาย ฆาตกรคือผู้ชาย ผู้ชายเหรอ ผู้ชายเป็น2คน ถ้างั้นเราตัดอันนี้ทิ้ง Innocent นะครับ โอ้ย ถ้าผู้ชายมี3คนก็ยังต้องลงไปเช็ครายละเอียดข้างล่างว่าผมสีอะไร ตาสีอะไร อายุเท่าไหร่ โทมัสอายุ30 ตรงนี้อายุ25 อันนี้อายุ18 ลงข้างล่างครับ ต้องระบุตัวฆาตกรให้ได้ครับ ห้องนั้นอยู่ไหนวะ Oh my god เทียนอีกแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่บอก ไอ้เหี้ยมันไม่ยอมพูดว่ะทำไมวะ ทั้งสองคนไม่ยอมบอกว่าเป็นใครครับ ถ้าวิญญาณ เอ๊ะโคตรแปลกเลย เป็นคนที่เกี่ยวข้องกันเหรอ เอ๊ะนะก่อนทำไมอะ ทำไมไม่บอกอะแต่ว่าเขาบอกว่าเหยื่อต้องการเรียกร้องความยุติธรรมนะครับผีอาจจะไม่รู้คนที่ตายอาจจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ งั้นก็วิธีการที่ง่ายที่สุดคือ เอา3คนนี้ไปเช็คว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ในวันที่ตายครับ โอ้ย งั้นเราเช็คจาก คนแรกก่อน เธอตายในวันที่ 28 เดือน 1 1903 1903 ดูว่าใครอยู่ที่ไหนนะครับ เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย Grover Street เฮ้ย โอ้ย เอ๊ะ ทำไมอ่ะ แล้วระวังศพคนตายลงไปทำไมไม่อยู่ตรงนั้นวะ เอมิเลียตายใกล้ๆถนนหมายเลข7ที่ Grover Street Grover Street อ่ะมันตรงนี้นี่เมื่อกี้นี้เห็นเนี่ย Grover Street หมายเลข7เอ๊ะหมายเลข7อยู่ไหน อู้อู้แย่แล้ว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  แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วรีบหาเร็ว แย่แล้วแย่แล้ว แตกแล้ว อยู่ที่ไหนศพ โอ้ย โอ้ย อะไรแตกทำไมแตกแตกทำไมนี่ไง Grover Street หมายเลข7 12แล้วทำไมปักไม่ได้อ่ะ เฮ้ยผมปักไม่ได้ทำไมอ่ะ เฮียละเฮียละเฮียละ เฮียหนักคอแล้ว มันอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยว่ะ บั๊กวะเนี่ยใส่เดือนผิด เหรอขอโทษ กลัวแล้วจ้ะกลัวจนใส่เดือนผิดเลยจ้ะขอโทษจ้ะ ที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้นี่เอง ได้แล้วครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ กระจกก็ไม่ได้เปิดนี่ อะไรวะ ทำเหี้ยรีบทำเลยคุณ ครอบให้ไวเลย เนี่ยโกเวอร์สตรีทหมายเลข7เนี่ย โอ้ยตายแล้ว แปลว่าอีนี่เป็นฆาตกรเนี่ยเจอรี่แฮนค็อกเพราะว่าวันแรกมันอยู่หมายเลข7ใช่ไหม แล้วการตายครั้งที่2วันที่6เดือน9 1904วันที่6โอ้ยเหี้ยแล้ว เดือน9เวลา สองทุ่มยี่สิบ ก็คือ20เจอแล้วครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน โอเค ส่งเลยกูไม่ไหวแล้ว เจอรี่แฮนค็อก เบาะแสที่ต้องการคือเขาอยู่ที่ไหนคน ตอนที่ฆ่าผู้หญิงก็คืออยู่ที่นี่ ตอนที่ ฆ่าคนที่สองอยู่ที่นี่ แล้วก็ทาร์ลอตนะครับ นี่แหละ เอ้าเราไม่ส่งอิสแมนไปวะ ไม่ได้เหรอส่งของเอมิเลียไม่ได้ต้องส่งของลูคัสครับคือบอกไว้ก่อนนะการดับธูปไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าตะกี้นี้ตอนธูปไม่ติดก็กระจกร่วงเหมือนกันนะครับมันมาได้ตลอดนะครับที่เราอยู่ที่นี่ผมจะเริ่มเลยครับ ขอแก้มืออย่างรวดเร็วครับโหเมื่อกี้โลกตรงที่แบบว่าใส่เดือนผิดอย่างแย่ Emperor หมายเลข4ขอบคุณครับ เก็บให้หมด ดับเทียนแป๊บ จุดธูปอีกรูปนึง เจอรี่แฮนค็อก โอ้ my god ในวันที่ 28 เดือน 1 นะ รอบนี้จะใส่ผิด 13 เดือน 1 วันที่ 28 แล้วก็อีกวันหนึ่งคือ 6 เดือน 9 เวลา 2 ทุ่ม มา ส่งการบ้านคุณครู อย่างรวดเร็ว เบาะแสที่ 1 Where he was ครั้งแรก ครั้งที่ 2 แล้วก็ Killer is a man ครับ เซน ถูกเถอะ โอเค คดีนี้ตึงมือเลยนะครับ เจอเหตุการณ์ใหม่ๆด้วยคือแบบบ้านเป็นสีแดงทั้งหลัง อันนี้ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน กระจกแตกเงาดำๆออกมาจากกระจก คือแบบว่าเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วเจ้าที่ อ่ะ ทีนี้ครับ พี่ชายเราตอบมาแล้วครับ เราเจออาวุธในการฆาตกรรมที่บ้านของคุณแฮนค็อกแล้ว ฉันเชื่อมั่นว่าเขาไม่ได้ลงมือแค่คนเดียวหรอก เขาน่าจะมีผู้สมรู้ร่วมคิด แต่เขาปฏิเสธที่จะให้การซักทอดต่อไปนะครับ ในระหว่างที่เราสืบสวนเขาหรือว่าให้สอบปากคำเขาอยู่เนี่ย เขาแทบจะสารภาพทันทีเลย เขาบอกว่าเขาถูกหลอกหลอนโดยความคิดของฆาตกร เหล่านั้นนะครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ คือเขาบอกว่าที่เขาลงมือฆ่า เพราะว่า มันมีความคิดจิตใจของฆาตกร หรืออาชญากรรมเนี่ยมาทำให้เขาลงมือทำแบบนั้น แล้วมันไม่ได้จบแค่เหตุการณ์การตายของพวกวอลเกอร์สองผัวเมียนั้นด้วยนะ ตอนนี้เขาเริ่มฝันถึงเหตุการณ์ฆาตกรรมอื่นๆด้วย คือเหมือน คือทฤษฎีที่คุณย่าเราบอกอะว่าแบบ การสื่อจิตอะใช่ป่ะ จิตใจของคนตายจะยังคงอยู่ ถ้าหากว่ามีใครที่สามารถสื่อสารได้มันก็จะเชื่อมถึงกันได้ อีตาเนี่ยที่ลงมือฆ่าครั้งนี้มันบอกว่ามันได้รับเหมือนแบบสื่อกับความคิดของฆาตกรได้ครับ มันก็เลยลงมือฆ่าพวกวอลเกอร์สองคนนี้ แล้วทีเนี้ยมันเริ่มฝันเห็นการลงมือฆ่าในคดีอื่นๆแล้วเริ่มแบบอยากจะฆ่าคนอื่นด้วยหรือเปล่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ เพราะว่าฆาตกรทุกคนก็พูดถึงฝันแปลกๆ แล้วก็เสียงแปลกๆที่เกิดขึ้นในหัวเหมือนกัน ดูเหมือนว่าในหมู่คนตายจะมีการซ่อนใครสักคนที่สามารถควบคุมคนเป็นได้ครับ แต่ยังโชคดีที่ในหมู่ของพวกเราคนเป็นยังมีคนที่สามารถควบคุมคนตายได้เช่นกัน มันก็คือนายไงล่ะ นายสามารถควบคุมพวกเขาได้ ถูกต้องไหมล่ะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อนนะ คนตายสามารถควบคุมคนเป็นได้ ในหมู่คนตายมีใครบางคนที่ตายไปแล้วสามารถควบคุมคนเป็นให้ลงมือฆ่าได้ ในขณะเดียวกันเราเป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่สามารถควบคุมสถานการณ์ หรือสื่อสารกับคนตายได้เช่นกันไอ้เหี้ยมันมีคนทรงจากอีกโลกหนึ่งว่ะ ยากกูวะเนี่ยในเรื่องมันชักจะซับซ้อนแล้วก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ วันถัดมาครับ วันที่ 7 Rags to Riches รอบนี้ก็ยังคงเป็นคดีถัดมา แต่ว่าคลิปนี้ผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคดีหลังๆ มันจะใช้เวลานานขึ้นในการสืบแล้ว ผมไม่สามารถจะเล่น 2 คดีใน 1 คลิปได้อีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคราวหน้าครับเรากลับมาต่อกันกับเคสถัดมา Rags to Riches เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาแปลให้ฟังในคราวหน้า แต่ว่าวันนี้เนี่ยขอเบรกเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามความเข้มข้นความสยดสยองกันได้ในเกม Prognostic ในคลิปต่อไป คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูคลิปแบบนี้ล่วงหน้าก่อนใครแบบไม่ตัดต่อไปดูความผิดพลาดของพี่นัทได้ ก็สามารถสมัคร member นะครับ สมัครสมาชิกเข้ามาแล้วก็ไปดูย้อนหลังได้ทุกคลิปเลยนะครับ จะมี playlist สำหรับ member โดยเฉพาะอยู่แล้วนะจ๊ะ วันนี้ขออนุญาตเบรกไว้เท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ